นี่คือเหตุผลที่แม่ผมเอาหิมะเข้ามาในบ้านให้ เบิ่งติล่ะ เอาหิมะวางใส่หำมันเลย มันฮ้อนพี่น้อง มันฮ้องฮ้องว่าสัตว์นี่ มันเขาจะออกบ้านทุก ยี่สิบนาทีอย่างเงี้ย บางทีก็แม่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ร้องเขาร้องเขาอยากออกบ้าน เบิ่งเบิ่งพี่น้องพี่น้อง ความสุขเขาน่ะ เสื้อนั่นกะละมังมาให้แล้วเฮ็ดแตกแล้ว แล้วสิได้ซื้อกะละมังใหญ่มาให้แล้วเอาอันหิมะใส่ไว้ให้อยู่ กับไอ้ตัวเล็กนี่ ไอ้ไอ้พี่เขานี่ อยู่บ้านหลังเดิมน่ะ ต้องเอาใส่กะละมังให้เขานะ ต้องเอาใส่ไอ้แบบถังเล่นน้ำสงกรานต์น่ะนะพี่น้อง สีฟ้าน่ะ มันนี่ก็สิได้ไปซื้อมาให้บักน้อยๆนี่คือกันนั่นล่ะ มันมาอยู่น่ะพี่น้อง เอาแบบนี้เลยเหรอจอร์จแจ็ค เล่นแบบนี้เลยใช่ไหม ใช่ไหมอันเอาไป เอออืมโอ้ยโอ้ย แม่ก็บ่สบายสิไปให้ไปเฝ้าเบิดมื้อก็บ่ไหวพี่น้อง เขาใส่เราไปเฝ้าอยู่ข้างนอกนำเด้ค่ะซั่นก็ฮ้องอยู่ซั่นน่ะโอ้ย นี่แหละเป็นวิธีที่ดีที่สุด ต้องเอาหิมะออกมาให้ผมเล่นแบบนี้แหละแม่ แม่ฉลาดมากใช่ไหมลูก <laughs> เดี๋ยวมันก็ละลายหมด เดี๋ยวมามีจะเอามาใส่ให้ใหม่อีก อืมนั่งลง นั่งนั่งใกล้น้องเนี่ยอ่ะน้องอ่ะอืมเดี๋ยวแม่ก็จะไปเอามาให้ใหม่อีก อ่ะ เล่นไป มันหนาว มันร้อน เพราะว่าในบ้านอ่ะ เขาจะเปิดเครื่องทำความอุ่นน่ะเนาะพี่น้อง มันก็ต้องแบบ มันก็ร้อนสำหรับเขานะ เฮาน่ะมันหนาวติบ่เปิดก็บ่ได้เด้ มันต้องเปิด แม่แจ็ค ชอบไหม ชอบไหม หนูชอบไหมแบบนี้ อืม หนูชอบเลยครับแม่ หนูชอบแบบนี้แหละ เบิ่งติล่ะพี่น้องเป็นตาอยากหัวบ่ก็สิได้ทยอยทำความสะอาดเอานั่นล่ะ ให้มันเล่นโลดพี่น้อง เขาฮ้องเป็นตาลิตนอีหลีเดะ แต่แม่นี่ปวดจมูกหลายออกบ้านดนบ่ได้พี่น้องข้อยปวด แบบหนาวจนชานะ แบบเนาะน้ำแข็ง เอาแม่ไปแช่ไว้อั่นช่องฟรีซไว้นี่ก็หนาวซะจอดเอ้ย แจ็คเอ้ย อืม โอ้โห คือตาฮักแต่พี่น้อง บักหลา เออ มึงอย่าดื้อหลาย มึงอย่าดื้อหลายบัดนี้เข้าใจบ่ อืม อีแม่เมื่อยเด้บักหลา โอ้ อืม พ่อเพิ่นสิมักคัก เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปสั้นให้พ่อเพิ่น พ่อเพิ่นมักคัก อืม เห็นลูก นอนเกียกน้ำแข็งอยู่นี่ล่ะ อ่า เกียกหิมะเนี่ย สำบายบ่บัดนี้ เออ เย็นดากแล้ว เย็นดากเย็นหำแล้วบัดนี้ อืม แล้วก็หิวข้าวติบัดนี้ อืม เอา เอารองเท้ามาสกปรกลูก อืม <laughs> ไปไปเอาสกปรก เอาผ้าไปเลย <laughs> จักว่าผ้าจักว่าหยัง โอ้ย ผ้าสกปรกผ้าถูพื้นไหมน่ะ ไอ้จอไอ้แจกเอ้ย ไอ้ขี้ดื้อ ดูสิแม่รักหนูขนาดไหน หืม ทั้งเปิดพัดลมให้ ทั้งเอาน้ำแข็งมาให้เล่นน่ะ มาเร็วมานอนเร็ว ไม่ออกนะแม่ขี้เกียจไป อันนี้ลูกมา อันนี้มาเด็กดีมาเร็วๆมาเร็วจอนเจ๋งจอนเจ๋งเร็ว ไอ้แจ๊กไอ้จอนมาเลยเจ้าโอ้โห หนูไปเอาหมีเหรอลูก โอ้ หนูเอาหมี หนูเอาหมีมาเล่นแม่ พี่ จักปิดหม้องใดอันไอ้ความอุ่นนี่ก็เลย พอเพิ่นไปเฮ็ดงานพี่น้อง ข้อยบ่รู้จักว่าปุ่มมันกดหม้องใด แต่ว่าก็ปิดบ่ได้ดอกพ่อใหญ่ว่าเดี๋ยวเฮ็ดให้บ้าน ถ้าปิดให้บ้านเย็นนะฮะสิมีปัญหาระบบเขานั่น เพิ่นว่าอย่าไปแตะต้องเพิ่นว่าเดะ ก็ให้มันออกบ้านดู๋ๆเอา หมาน้อย ก็สิใช้วิธีนั่นล่ะ เอาอัน เอาอันหิมะมาให้เล่นเอาพี่น้อง จังว่ายังมาคืนพี่น้องข่อยฟ้าวปิดไฟละ เขาเล่นน้ำเนี่ยนี่ล่ะ เอาน้ำกลางกลางวันเขาก็จะเล่นหิมะแต่กลางคืนเนี่ย น้ำที่สำหรับให้เขากินน่ะนะ โอ้ ความถังความถังเลยพี่น้องทั้งคืนน่ะอะ เมื่อคืนนี่สามถังเฉพาะกลางคืนนะก่อนจะก่อนจะนอน อืม อืม เอามา เอาเศษผ้ามาชุบ เดี๋ยวแม่จะทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวแม่ไปเอามาให้ใหม่ เห็นไหมพี่เหมียวถามว่าทำอะไร แจ็คทำอะไรพี่เหมียวถาม กลางคืนก็จ่อนะพัดลมเนี่ยต้องเอาหน้าใหญ่ๆพัดลมที่ว่าหมุนสายธรรมดาไม่เอาเพราะว่าเขาจะเอาหัวนะมุดมุดเข้าไปในพัดลมหน้าใหญ่เนี่ย แบบไอ้พัดลมสำหรับเป่าพื้นนะพี่น้องเป่าพื้นเป่าพื้นใต้ถุนบ้านนะมันแห้งดีอันนี้หน้าใหญ่ๆบืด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 ไป เขาก็สอบ เดี๋ยวแม่จะทำคลิปสั้นให้พ่อดูนะ นะเด็กดื้อนะ